ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็วันนี้นะครับ ผมมีแนวทางของลาวสตาร์มาฝากนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงให้ตั้งนาน <laughs> ลาวสตาร์เออลาวสตาร์วันนี้ลองเจาะดูให้นะวันจันทร์ที่ สิบสาม นะครับ ได้เด่นอะไร ลาวสตาร์ผมวางเด่นไปที่ หก กับ เจ็ด นะครับซ้ายเหนื่อยนะครับ เด่น หก กับ เจ็ด ซ้ายเหนื่อยน่าจะรอดนะครับนะ ก็สูตรนี้ผม ทำดู มาสักระยะแล้วก็ เดินดีนะครับนะคิดว่าน่าจะเป็น หก กับ เจ็ด นี่แหละสายเหนื่อยนะครับสองตัวนะ ส่วนตัวเจาะมีอะไรนะครับตัวเจาะก็จะมี หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะครับ หกแปดนะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปดแล้ว ก็ตัวเด่น หกเจ็ดนะครับนะ อันนี้ก็คือแนวทางของลาวสตาร์นะครับ ผมให้ตามนี้นะก็จะมี หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปดแล้วก็ หกเจ็ดอืม ส่วน อืมส่วนส่วนตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นคืออะไรตัวเน้นคือตัวไหน ตัวเน้นนะผมชอบไปที่ หกแปดนะเจ็ดแปดนะครับ แล้ว หกแปดเจ็ดแปด จากหกแปดเจ็ดแปดแล้วมีอะไรอีก หก สองนะครับ เจ็ดสองนะผมชอบอยู่นะก็น่าจะสี่ สี่ชุดนี้หกแปดเจ็ดแปดหกสองเจ็ดสองนะครับ ส่วนชุดสามตัวนะครับวันนี้ชุดสามตัวจะจับยากนะลาวสตาร์นี่ใครจับสามตัวได้นี่โอเคเลยนะ <laughs> เออแต่มองดูแล้วมันเหมือนกับว่าจะเป็นเลขที่ อืมเลขสวยอยู่นะ อ่ะงั้นจับ ชุดนี้ให้ก็แล้วกัน สอง หกแปดนะครับสำหรับชุดสามตัวนะ ผมชอบหกแปดนะเม็ดเดียวหกแปด สองหกแปดชุดสามตัวนะครับผมก็ ขอให้แตกสามตัวนะจะยากนะเพราะว่าบางทีลาวสตาร์มันต้องเอ่อเอา เด่นจาก ชุดอื่นมาประกบด้วยนะอืมก็จะยากนิดนึง สองหก แปดอีกชุดหนึ่งถ้าใครจะลุ้นนะผมชอบ เลขพี่น้องอ่ะก็จะเป็น เจ็ดแปด หกอะไรเนี่ยเจ็ดแปดหกเจ็ดหกแปดนี่แหละสองหกแปดเจ็ดแปดหกอืมรู้สึกว่าชื่นชอบแปดหกเป็นพิเศษ <laughs> นะเลขพี่น้องสามตัวเลยนะครับเรียงโอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบลาวสตาร์ ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับผมโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ